สวัสดีครับ อยู่ช่องเด็กช่องเด็กขี้อวดฮะ วันนี้ผมจะมาทำเป็นคลิป DeckProfile ของ Cardfight แวนการ์ดน่าจะเป็น ตัวของ clan Shadow Paladin สายอ่า Deck Driver ลูอาร์นั่นเองฮะ ซึ่งผมจะไม่ได้ใส่จัมไรด้วยเพราะของจัมไรผมเอาไปใส่กับเอ่อเล่นกับมอเดตแล้ว นะ โอเค ก็คือ เท่าที่มาตัวแรกก็จะเป็นของเอ่อ Drag Prince Root ก็เป็นตัวเริ่มจะใส่ Shadow ตัวไหนก็ได้นะ นี่ ตัวเริ่มใบหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นเกณฑ์หนึ่งเกณฑ์หนึ่งจะใส่เยอะหน่อย deck นี้ ก็ใส่เป็น Drag Wizard นี่ ความสามารถของนี้ใส่มาสามใบ ความสามารถนี้ลงช่อง van เปิดเจ็ดหาลูอาร์ตกับ เอ่อเรียฟอร์ แล้วใบขึ้นมือ แล้วก็ช่อง rear ถ้าลงจากความสามารถการ์ดเนี่ย soul blast หนึ่งยิง อ่าการ์ดไม่ดิ ให้คู่แข่งเลือกยิงการ์ดของตัวเองหนึ่งใบนะฮะใส่สามใบเพราะไม่สำคัญขนาดนั้นแล้วก็ผมไม่รู้จะใส่อะไรเพิ่มดี นะอันนี้ผมเพราะตอนผมเล่นนะผมจะไม่ค่อยเจอลูอาร์ตไง แล้วก็เรียฟอร์ผมใส่แค่ เอ่อสามใบด้วยก็เลยใส่มาอันนี้ใส่มาเพื่อ search อย่างเดียวเลย จะมีนี่เป็นเอ่อซอฟต์เบเกอร์ปีกดำนะ ก็ลงก็ช่อง rear ลง blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็ ถ้าลงจากมือบวกห้าพันใส่สามใบ แล้วก็อันนี้ตามจริงอันนี้ไม่ต้องใส่สี่ก็ได้นะ ก็จะเป็นตัวเอ่อ ชูเอลอาร์เซนความมือชูเอลเอ้ยความเข้มงวดคอทิวหากมีเกณฑ์หนึ่งห้าใบบนสนามหรือว่าอ่า มีเกณฑ์หนึ่งห้าใบบนสนาม มากกว่าต่ำหรือเท่ากับ เอ่อบวกหมื่นห้าก็ตัวยื boost สองหมื่นตีสองหมื่นแล้วก็อันนี้ เอ่อตัวลง ลงที่หนึ่งตัวหนึ่งแถมชี้ตัวหนึ่งบวกห้าพันได้ นะ ใส่มาสองใบ แล้วก็ตัวนี้มาเอ่อเกรดสองเสร็จได้ไอเกรดหนึ่งเสร็จได้ ก็ชารอนเป็นตัวคืนคอร์ส ลงมาเมื่อลงสนามจากความสามารถการ์ด soul blast หนึ่ง counter charge หนึ่งบวกเอ่อพาวสามพันใส่มาสองใบเพราะผมมีแค่นี้ แล้วก็มีอันนี้ลงมาค่ะเอ่อได้ soul charge หนึ่งใส่มาใบหนึ่ง แล้วก็อบิโซโอสาม เอ่อช่อง van rear ลงมาเข้า blast หรือเอ่อเข้า blast หนึ่งหาก van คู่แข่งมี ต่ำกว่าเรา แต่ถ้าเกิดมากกว่าหรือเท่ากับได้ได้ soul blast สามารถใช้ soul blast หนึ่งแทน ก็ ลงมา soul blast หรือเขาเขา blast จั่ว สามใบ แล้วก็ออเดอร์ เอ่อ เอ่อวงแหวนแห่งสารพัน ซูริคา แบงเกล ก็ไล่เอาเกียร์สองหรือหรือต่ำกว่ายัสโซเปิดสามแล้วก็เอาหนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือก็ไว้ใต้กล่อง ก็อันนี้เกณฑ์หนึ่งก็จะมีประมาณนี้ฮะ เซตหนึ่งก็ผมใส่ประมาณกี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะเกณฑ์หนึ่งผมใส่ประมาณยี่สิบใบ ต่อมาก็เป็นเอ่อเกรดสองก่อน เกรดสองก็จะมี rear four สามใบ เทค rear four ช่อง van rear ลงเมื่อลงสนามเข้า blast หนึ่ง search เกรดหนึ่งจากกองลง rear ได้ ผมจะมา combo กับเอาตัวของชารอนนะ เอามาคืนคอร์สแล้วก็มาทำมาตีตีหมื่นหนึ่งอันนี้ก็ใส่สามใบ แล้วก็มอร์เฟซ่ามอร์เฟซ่าใน continue กองการ์ดกับ rear guard ก็ van ติดลูอาร์ตเกรดลบหนึ่งส่วนเอ่อ auto rear เมื่อตีเสร็จ ถ้ามีเอ่ออ๋อตีเสร็จถ้า rear ตัวอื่นเป็นเกรดหนึ่งตั้งแต่ต้นเอ่อเข้า blast หนึ่ง retire ตัวเองแล้วก็ call เกรดหนึ่งจาก drop ได้ก็ประมาณนี้ใส่ประมาณหกใส่หกใบอ่ะแล้วก็ตัวเล่นหลักของ deck นี้ก็จะมีเป็น Drag Heart ลูอาร์ตกับ Drag Driver ลูอาร์ตผมใส่อย่างละสี่เลยนะอ่ะ text ของ Drag Driver ก่อน Drag Driver บอกว่า Active ช่อง van retire เกรดหนึ่งสองใบ จั่วหนึ่งแล้วก็ยิงเอ่อ rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ Active สองก็ stride เอ่อแล้วก็เข้า blast สามเก็บเอ่อ normal unit สามใบ แล้วก็ ride เป็น Drag Driver แต่ว่าเอ่อค่า counter blast สามารถลดได้ตามจำนวนการ์ดเกรดหนึ่งใน drop นะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เมื่อจบ turn ทำการ ride การ์ดนี้ในสภาพ rest นะ ก็ สี่ เป็นปกติ แล้วก็ Drag Driver เอา art นี้ดีกว่า Drag Driver ลูอาร์ตก็ text แรก continue บวก ห้าพัน ตามจำนวนเกรดเกรดหนึ่งบนสนาม แล้วก็ถ้ามีเกรดสามสองใบมากกว่าเกรดหนึ่งทุกใบบวกหนึ่งคีก็เอาตีแรงๆก็น่าจะประมาณเท่าไหร่นะสองหมื่นสามสามหมื่นแปดก็จะยืนใน turn ตัวเองถ้ามี rear เกรดหนึ่งทุกทุกใบยืนสามหมื่นแปดแล้วก็เทคมันลงสามเข้าบ้านหนึ่ง search กองเอ่อ search เกรดหนึ่งจากกองลงมาบนสนามจำนวนบวกหนึ่งตามจำนวนการ์ดใน soul ที่ติดชื่อลูอาร์ตเพราะว่าถ้าเกิด ride มาอย่างเงี้ยก็จะได้ search สองใบนะถ้า ride อย่างนี้ ก็คือตอนเล่นครั้งแรกก็จะได้ search สองใบนั่นเอง ก็ text Drag Driver ก็ประมาณนี้ ใส่สี่แล้วก็เดี๋ยวนะ อ่ะ ต่อมาอย่างสุดท้ายก็จะเป็น trigger trigger ผมใส่คี Sentinel อ่าสามคีธรรมดาสี่คีเจ็ดนั่นเอง แล้วก็ draw ธรรมดาสามแล้วก็ draw พี จี หนึ่งผมใส่มาการเผื่อคีเอคี Sentinel มันกันไม่อยู่ เพราะเพื่อนผมมันตีแรงมากเลยแบบไปเล่นนั้น แล้วก็ฮิวธรรมดาสี่ใบนะฮะ ก็ซับ DeckProfile ก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปก็อ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ combo ง่ายๆ ก็คือ อ่า สมมติว่าเป็นอันนี้กับอันนี้เงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสับกองเล่นเดี๋ยว ซึ่งสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ผมว่าทุกคนก็น่าจะ รู้อยู่แล้วแหละว่าลูอาร์ตมันทำอะไรได้บ้าง มันเป็นยังไงอะนะ แต่ก็อันนี้แชร์ list ของผมนะ อ๋อ แล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าทำไมผมไม่ เอาไม่ใช่สิเนวานโดนแบนแล้วเนาะ หรือแบบว่าทำไมผมไม่ใส่แบบ พวกบาร์ดาร์กโอเวอร์ลอดพวกนั้นก็ผมเล่นเอ่อเอาไว้เล่นกับ deck มอเดของผมแล้วนะ ของคือขี้เกียจซื้อเพิ่มก็เลยช่างมันแล้วกัน แล้วของมันก็เก่าด้วย แต่ถ้าใครอยากจัดนี่คือศูนย์สิบน่าจะยังมีขายอยู่ แต่ถ้าใครอยากแบบเล่นจัมไรนี่อาจจะยากหน่อย นะ เพราะว่า ไอ้พวกตัวของแฟนทอมเนี่ยมันหายาก อ่ะเดี๋ยว โอเค น่าจะติดกันน้อยลงมั้ง โอเค ตัว ห้าใบ อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวผมอาจจะ set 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 มือดีกว่า น่าจะง่ายกว่า อ่าฮะ อาจจะมีปีกดำ มีเรียฟอร์มั้ง มีอันนี้ มีนี้หนึ่งสองสามสี่อ่าแล้วก็ใบหนึ่งอาจจะ บอร์ดนิดหน่อยอาจจะมีเป็นแบบอาจจะเดเวอร์อย่างเงี้ย อาจจะมีประมาณนี้ ก็อ่ะ ตัวเริ่มอยู่นี่ ก็ อ่ะ เข้า turn จั่ว ก็แล้วนี่เทคนิคเปิดเจ็ดหา เยฟอร์กับอ่าลูอาร์ต ที่เป็นแด็คฮาร์ดก็อ่ะโซ เจอ เอาขึ้นมือได้เลย ก็อ่ะจบ turn อาจจะจบ turn อ่ะโดน damage มาหนึ่งอันเอ็มฮิลโอเค เข้าเข้า turn อีกก็จั่ว แล้วเรียฟอร์ ก็เทคเรียฟอร์ฮะเข้าบ้านหนึ่ง search ของผมจะ search เป็นชารอนหรือ สมมติว่าอ่ามือ เราจะยังไม่พออาจจะ search เป็นตัวนี้แทน เพราะได้เอ่อได้ได้ drop ด้วยตัวนี้ search ลงมาได้ drop ด้วย ได้มือด้วยแต่ว่าของผมจะเล่น search เป็นชารอนหรือถ้าไม่ตัวนั้นอาจจะเป็นแบบ แต่ว่าอ่า เพราะเราเริ่มที่เริ่มทีหลังไงเราก็อาจจะลงเป็นอ b ิโซโอก็ได้ เอ่อฮะใช่ใช่ใช่เราอาจจะลงเป็น Abyss O ก็ได้ หรือถ้าแบบ ไม่ไม่รู้จะ เล่นอะไรจริงๆอ่ะลงปีกดำก็ได้แต่ไม่ไม่คุ้มเท่าไหร่ผมลงเป็นชารอนนะ สำหรับ คอมไอ้อันนี้ โฟกัสหน่อยกล้อง กล้องผมมันค่อนข้างกากอ่ะเทคชารอน ก็ให้ soul blast เป็นตัวของเกณฑ์หนึ่งใน ใน soul นะก็ได้ชาร์จหนึ่งบวกสามพันอ่ะ แล้วก็ของผมจะแค่นี้เลยนะ ผมก็จะอ่ะชารอนตีหนึ่ง สิบสามอันนี้จะตีสิบสามต่อมาเรียฟอร์ตี สิบแต่ว่า ก็ได้เช็คอ่าได้ดอที่จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเคจบ turn อ่าจบ turn ก็อาจจะโดน หนึ่งอันโอเคสอง dam ก็เข้า turn stand and draw โอ้ได้แดกไดเวอร์สองใบบนมือเศร้าอยู่นะ โอเคลงลูอาร์ตเอ้ยเดี๋ยวนะผมหยิบฟอร์สก่อน อ่ะ ฟอร์สหนึ่ง ลงเรียเลย จากนั้นก็ คอเกนหนึ่ง มาถมซึ่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าลงปีกดำแต่ว่าอ่ะสมมติว่าลงปีกดำปีกดำบัตหนึ่ง จั่วถ้าลงมาจากบนมือบวกห้าพันอ่ะแต่นี้ได้อพิโซโอก็ลงอพิโซโอเลย ก็ถึงอพิโซโอก็ได้ อ่ะบัตหนึ่ง จั่วหนึ่ง สมมติว่าผมเริ่มหลังนะแต่ก็ได้ควิกคิวด้วย แล้วก็กดเทคลูอาร์ตเก็บตัวเอง เก็บเรียสองใบชูการ์ดหนึ่งใบยิงคู่แข่งหนึ่งใบ ฉันก็เช็คดอก อ่ะเกียร์หนึ่งสามใบครบ ก็ กด แอค สอง เก็บเรียสองใบเก็บชารอนกับอพิโซโอ เอาแดกไดเวอร์ เข้ามาไล่ได้ นะฮะ ประมาณนี้แล้วก็ได้ฟอสเพิ่มอีกหนึ่งใบจะลงข้างเดียวกันก็ได้นะ หรือจะลงไปแบบ คนละข้างคนละข้างอาจจะคุ้มกว่าในช่วงต้นเกมนะ ต่อมาอาจจะลงเป็นตัวของเรียอ๋อไม่ใช่อ่ะกดเทคแดกไดเวอร์ก่อน เอ้ยเออใช่แดกไดเวอร์บาร์หนึ่งเสิร์ชเกณฑ์หนึ่งสองใบ ก็อาจจะลงชารอนมาอีกแล้วก็ มือผมค่อนข้างน้อยผมก็เลยอาจจะ อยากได้ drop ด้วยเนาะก็ลงลงอันนี้มา ก็เทคชารอนก่อนก็ บาร์หนึ่ง นะขอจัดกล้องก่อน มุมน้อยเหลือเกินกล้องอ่ะ ผมอาจจะ บาร์หนึ่ง แล้วก็เอ่อเข้าชาร์จหนึ่งบวกสามพันเทคอันนี้ก็ ทิ้งเกณฑ์หนึ่งก็ทิ้งตัวนี้ไปเลยเพราะถ้าเกิดเพราะเราจะเอ่อใน เอ่อไอ้สไตล์ครั้งต่อไปเราจะอาจจะเราจะลงเป็นมอร์เพซ่าเพื่อมา combo ปิดเกมต่อ ทิ้งตัว ยืนสองหมื่นไป นะ แล้วก็เทคอันนี้เนาะจั่วหนึ่ง ชี้ตัวไหนก็ได้บวกสามพันใช่ไหม ใช่ตัวนี้ไม่บอกว่าชี้ unit ตัวไหนก็ได้บวกสามพันเนาะอาจจะชี้ van ก็ได้ แต่สมมติว่าอาอยากได้แบบ combo เลยแบบว่าอยากโถมหนักๆก็เลื่อนชารอนลงมาลงเป็นตัวของ เรียฟอร์เรียฟอร์ บาร์แล้วก็ search เกนหนึ่งลงมา แต่ผมดู soul แล้วอ่าไม่ควรลงการที่มีความสามารถ soul blast ฉะนั้นอาจจะลงเป็นตัวของ เกนหนึ่งเซฟก็ได้ จะคุ้มกว่า เพราะว่า ได้เซฟด้วยเนาะ อ่ะ combo ก็จะประมาณนี้ สับรายแรกนะ ก็อ่ะเปิดด้วย van เลย ตีแปดพันอ่าอ่า skill นี่อ่ะอ่าผมชี้ให้ปีกดำแล้วกัน van ตี มีเกณฑ์หนึ่งสี่ใบ เกณฑ์หนึ่งสี่ใบ van บวกเอ่อสองหมื่น สองหมื่นสองหมื่นสาม ไอ้สายนี้สามหมื่นสามสามหมื่นสามแล้วสี่หมื่นหนึ่งอันนี้บวกแปดพันสี่หมื่นหนึ่ง ก็ first check second check อ่ะ บอก อันนี้ van ตี ต่อมา ตี ตี อันนี้สิบเอ็ดพอกดเทค อันนี้จะบวกสามพันเนาะตอนลงมา นี้สิบเอ็ด สิบยี่สิบสามสิบเอ็ด อันนี้แปดพัน อันนี้ลงยามือมือบวก ห้าพันก็กลายเป็นหมื่นสองหมื่นหมื่นสองหมื่นแปด อ่ะสมมติว่าจบ turn จบ turn ก็ได้เพลูอาร์ตเหมือนเดิมแล้วก็ได้รับ force เพิ่มหนึ่งอัน ประมาณนี้สำหรับรายแรก ต่อมา อ่าสมมติว่าเรา อ่าโดนยิงโดนตีมาหนึ่ง สองอะไรคีแล้วก็สมมติว่าโดนถมมาอีกก็อันนี้ประมาณนี้ ก็ อันนี้ประโยชน์ของอันนี้ผมใส่มาแบบใบเผื่อได้ใช้ก็คือเอามา พี จี แล้วก็ มือผมมี Deck Driver เงี้ยอ่ะก็ทิ้ง Deck Driver ได้เลย วันนี้หรืออ่ะผมอาจจะเสพ เสพแล้วก็ อ่ากาดไปอีกแบบเยอะๆเลย เพราะว่าพวกภาคปีมันจะโถมเยอะอยู่แล้วเนาะ บาง deck มันตีโคตรแรงเลยทำลาย wave ด้วยบาง deck กันนะโอ้โอ้กล้องกล้องกล้องสั่นไปหมดละ โอเค โอเคนี่มือผมเนาะ โอเคเข้า turn ก็ stand and draw โอเค กด อ่าไม่สิ ในมือมี Deck Hard ก็ ride Deck Hard เลย แล้วก็ได้รับหนึ่ง force แต่ว่า force ไม่พอเดี๋ยวไปหา force เล่นก่อนนะฮะ ใช่ นี่คือคลิปแบบ uncut เพราะฉะนั้นจะไม่มีการตัด ช่วงคลิปเลยเด็ดขาดนะฮะ อ่ะ ก็ force ก็ลงข้างนี้เลย จะได้แบบเฉลี่ย dam อ่า เฉลี่ยพาวนะ แล้วก็ก็เทคลูอาร์เก็บสอง จั่วการ์ดหนึ่งใบ ผมจั่วได้คลิปด้วย อ่ะไม่เป็นไร กด Active เพราะว่ามี drop เยอะแล้วเนาะ ก็เก็บของผมจะชอบเก็บเก็บเป็นชารอน แล้วก็มีนี่ เก็บตรงนี้ด้วย แต่จริงยังไม่ต้องก็ได้เพราะยังมีเพราะผมใส่สี่แล้วยังมีเหลือใน deck อีกหนึ่งใบเนาะ จะเก็บเป็นปีกดำ ก็ได้แต่หรือจะเก็บเป็นตัวนี้แต่ไม่ไม่คุ้มเท่าไหร่ หรืออบิโซโอก็ได้นะ แต่ผมเก็บเป็น deck Deck Diver ดีกว่า อ่ะ แล้วก็ ride เป็น Deck Diver เลย แล้วกด skill Deck Diver blast หนึ่งมีลูอาร์ใน soul กี่ใบหนึ่งสองสามกลายเป็นสี่ใบ search เกรดหนึ่งสี่ใบ อ่ะ ผมลงเป็นชารอน soul ผมเยอะแล้ว แล้วก็ใน soul มีตัวนี้ด้วย เพราะฉะนั้น อ๋อเอาสามารถ soul blast ออก เอา Deck Diver มารีได้เนาะงั้นก็อาจจะลง เป็นเอ่อตัวนี้ก็ได้เพิ่ม soul มอร์เฟซ่าแล้วก็ อาจจะ อันนี้ก็ได้ อ่ะ อยากได้แรงๆหนึ่งสองสามสี่เนาะ ก็เรียงเทคก่อน ก็เทคอ๋อแล้วก็ได้ force เพิ่มหนึ่ง force ข้างเอ่อข้างนี้จะตีแรงเพราะว่าจะ เทคมอร์เฟสจะชุบไอตัวตีสองหมื่นอาจจะข้างนี้ก็ได้ เฉยเฉยพลังเนาะโอเค กดเทคอันนี้ก่อน ลงมา soul charge หนึ่ง เทคชารอน blast หนึ่ง counter charge หนึ่งตัวเองบวกสามพันนะ ประมาณนี้ มือก็อาจจะน้อยๆหน่อย แต่สำหรับคนที่รำขึ้นหรือแบบการ์ด ฝั่งตรงข้ามรำไม่ไม่ติด หรือแบบว่าพวก ไดโมก็จะ มืออาจจะเยอะกว่านี้หน่อย แต่อ่ะสมมติว่านี่คือ อันนี้คือเราจะปิดเกมแล้วเนาะ ก็ให้ van ตีไปก่อนเลย อันนี้ก็จะยืนเป็นตัวของเท่าไหร่นะ มอร์เฟสกลายเป็นเกรดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ห้าตัวบวกสองหมื่นห้า สองหมื่นห้ากลายเป็นสามหมื่นแปด สามหมื่นแปด ห้าพันกลายเป็นสี่หมื่นหนึ่ง อ่ะ van ก็จะตีสี่หมื่นหนึ่ง แต่ตอนเนี้ย เกรดหนึ่งก็จะสองคีทุกใบละ เพราะว่ามีเนโซมีเกรดสามสองใบ สี่หมื่นหนึ่ง สองได้หาได้ฮิวก็อาจจะฮิวเป็นอ่า โอเคฮิวลูอาร์ดีกว่า จะคุ้มกว่า first check ได้ฮิว first check อ่ะได้ลูอาร์มาไล ต่อมา เอ่อจะโถมไปฝั่งนี้ก่อน นี้สองหมื่นตัวตัวนี้นะสองหมื่น หนึ่งสองสามสอง สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น จะเป็นหกหมื่นหนึ่ง ฝั่งนี้ตีหกหมื่นหนึ่ง นะเดี๋ยวเดี๋ยวปรับกล้องสักเล็กน้อยอ่ะฝั่งนี้ตีหกหมื่นหนึ่ง ก็จะทำประมาณสี่ wave นะ นี่ก็ตี เอ่อหรือจะยังก่อนก็ได้ เอ่อฮะสมมติว่าอ่ามอร์เฟสตีสดๆไปเลยสามหมื่นอาจจะแทะก่อน ก็ตีเสร็จบาสบาสยิงตัวเองแล้วก็ search เกรดหนึ่งลงมา search เป็นตัวนี้นี่ ก็จะลงเป็นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นแปดสองคิ ประมาณนี้ฮะ ก็ สำหรับ combo ลูอาร์ก็จะประมาณนี้แหละ สำหรับพวกเกมยื้อก็จะมี force ปั๊ม force ได้เยอะกว่านี้ นะฮะ แล้วใน soul อาจจะดีกว่านี้แล้วก็ ถ้าจะเปลี่ยนจริงๆอ่ะใน deck อาจจะเอาแบบ อ่าเล่นกับสาย จั๊มไรด์ อาจจะคุ้มกว่าฮะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น ไม่เอา จั๊มไรด์ ใส่ในนี้ เนาะ ก็ขอบคุณมากๆฮะที่มาดูตอนนี้ถ้าดูถึงนะ ขอบคุณครับ